นั่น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 อุ้ยนั่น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 
เด้ ได้อู้นั่น อู้นั่นพี่น้อง
ปาดบัดนี้
อู้พี่น้องคือหมานแท้ ปาดพี่น้อง
<coughs> อุ้ยปลากระแยง
ปลากระแยงก็ได้ เอาไทยพี่น้องมึงนะอุ้ยปลากระแยงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย
เดี๋ยวสิตักให้ซูมดอกเอาซูมเอาให้เขาเจ้าเบิ่งนำแหน่ โอ้ย ปลาซอยเอ้ยปลาจอกพี่น้องนี่ปลาจอก ยกแบบบ่มีบ่อนมันก็นั้นเป็นไง ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่นั่นอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยบัดนี้
อุ้ย
ปาด
ยกแบบอันบ่มีบ่อนเด้อนี่
ปาดบัดนี้
พี่น้อง <laughs> พี่น้องเห็นบ่นั่นพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เป็นฝูงยกแบบซุ่มๆนะเนี่ย ยกแบบซุ่มเอานะแต่ว่าบ่เห็นว่ามันบ่อนมันหยังไง
เอาอุ้ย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 
โอ้ยปลากระแยงอุ้ย ปลาอีหยัง
อิหยังอิหยัง
ป๊าดแบบบ่ให้ซุ่มให้เสียงเลย
อุ้ย พี่น้อง
บ่ให้ซุ่มให้เสียงเลย
พุ่น บักหลายเลย
โอนโตน
พุ่น
โอนโตนเลยพี่น้องมึงไงล่ะ
พุ่นน่ะ
เฮ้ยเอาปลากระแยงได้บ่ล่ะ
ปลากระแยง อืม
ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ผมกะว่าสิยกเองเนาะพี่น้องเนาะมายกอยู่อันบางยาวหนองแจงเด้พี่น้อง สะดุ้งกะ สองเส้นแปดศอกพี่น้องกับแนวตักแต่ว่าคลิปนี้สิให้อัน ทีมงานนั่นเป็นคนไทยผมจะเป็นคนยกกันนะพี่น้องว่าบ่รู้ว่าสิเข้าบ่เข้า
เอายังลองยก
เอาบาทแรกเอารถบ่
ลองยกเออ
เอา แต่ว่าผมเป็นคนยกเร็วๆเด้ล่ะมันสิเข้าให้บ่ล่ะอุ้ยอุ้ยดุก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 อีหยัง
นั่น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 
จักแล้วมันเป็นดึก
นั่นว้าวว้าวว้าว
ๆนั่นอุ้ย อุ้ยพี่น้องบาทแรกก็สุดยอดเลย เอา ตัดก่อนก็ได้แต่ต้องทายยาวบาทแรกให้พี่น้องมาเท่านี้ บาทแรกว่าหั่นเนาะหมานเลย แม่นป่ามันเหย้าบ่พี่น้อง มองนี่มันเป็นมองอันหน้าได้นี่พี่น้อง หน้ามองนี่น้ำมันก็สิไหลลงซี่เลยพี่น้องคิดว่าป่ามันสิอวยลงซี่มากกว่านั้นเนี่ย ยกเร็วไปบ่มันจังได
ยกเร็วโพด
<laughs> จักละยามบ่ทันป่า
ยกเร็วโพด
เอออีหลีว่ะ เอออีหลี
ปลามันตื่น
แม่นอยู่ยกซ่าๆเนาะ ยกเร็วโพดพี่น้อง นี่น้ำอันนี้ก็สิลงไปซี่แต่ว่ามันค่ำเด้คันบ่บ่โดนก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องอาจสิถ่ายบ่โดนย้าน
อิหยัง
บ่คลิปนี้อาจสิถ่ายบ่โดนเพราะว่ามันมามันพากันมาค่ำแล้วนั่นแหมเสียงน้ำก็โจกโจกอยู่
เออ ค่อยค่อยยก
ถ้าย้านมันโดดออกเนาะพี่น้องเข้าบ่บุ
มีบ่โอ้ย
อู้ย
แต่ปลาขับของ
ขาวจากผ้าอยู่บ่
บ่
เอาไปใส่บ่ล่ะปลา
เหยียบอยู่ริมอันนั้นอยู่บ่ เหยียบอยู่ริมปูนอยู่บ่
เออ
เออ
เอามันมีหิมปูนพร้อมบ่
อืม เออ จั่งซั้นล่ะ
น้องเต่าบ่ลองไปเบิ่งแหน่บ่ฮึ
ก็จั่งไปเบิ่งมื้ออื่น
น้ำมันลงเด้เขาเจ้าระบายจากหนองเต่ามาลงน้ำซีแต่เก่าคันซุปีน้ำมาจั่งซี้หนองเต่าก็ท่วมปีนี้หนองเต่าบ่ท่วมเขาเจ้าระบายอุ้ยหมาน้อยหนึ่งสองสามเบิ่งมันออกมันหิวข้าวเด้อหั้นใส่แล้วพ่อใหญ่เอาข้าวมาเกี่ยหมาไปใส่ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยก นั่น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 อุ๊ย
เด้ ได้อู้นั่น
นั่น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 
อู้นั่นพี่น้อง
ป๊าดบัดนี้
อู้พี่น้องคือหมานแท้ป๊าดพี่น้อง
<coughs> อุ๊ย ปลากระแยง
ปลากระแยงก็ได้เอาไทยพี่น้องมึงนะอู้ปลากระแยงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
เดี๋ยวสิตักให้ซูมดอกเอาซูมเอาให้เขาเจ้าเบิ่งนำแหน่โอ้ยปลาซอยเอ้ยปลาจอกพี่น้องนี่ปลาจอกบางหันปิดเพลงเลยบ่ได้เบิ่งปลาเลย <laughs> อันยกอยู่ดีๆมันมีอั่นเขาเจ้าอั่นรถมอไซค์เขาเจ้าเปิดเพลงแหมพี่น้องเพลงเข้าเด้ว่างั้นบ่รู้สิติดบ่ติดเด้ว่างั้นก็ได้ก็เลยตัดก่อนเลยพี่น้องเลยบ่ได้ให้เบิ่งปลาเลยว่าหั้นได้เป็นสิบพู้นได้เบิ่งแต่ตอนยกแต่ว่าตอนเก็บใส่ของบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเลย
อืมอืมกำลังมา
ปลา
ปลากำลังมา
โอ๊ยปลากระแยงอีกแล้ว
ปลากระแยงอยู่หัว
พูนอยู่หัว
อุ๊ย นั่นได้อยู่พี่น้อง
เอาหลุดโอ้เป็นหยังคือหลุดวะ
เอ้าไปไส เอ้า ตัวใหญ่อยู่เดะ
นี่มันหลุดออกนี่
อ้าว
ปลาเร่งไฟปลากระแยงตัวนั้นเฮ็ดจั่งใดนี่
สั่นลงมาล่ะ
โอ้ได้เสยอุ๊ย
นั่น โอ๊ย หลุดแล้ว
ปลากระแยงหลุดจ้อยพี่น้อง เสียงผู้ใดว่ามันยายบาบ่ เสียงคือได้ปลาเลน <laughs> เหลือปลาเลนไฟ ปลากระแยงหลุดแล้วก็ปลาตัวหนึ่งคู่กันกับปลาเลนไฟนี่เหี่ย ปลากระแยงว่าอีสานอุ้ย
อืม ปลากำลังมา
เสียงผู้ใดอยู่เทิงสะพานจ้ะ
เขาเจ้ามาเบิ่งน้ำ
บ่รู้ได้ยินแต่เสียงคน น้ำลงกว่านี้จักหน่อยเนาะไปยกศาลเจ้าปู่อู้
บ่ว่าแหล้ว
ศาลเจ้าปู่บ่ได้ไปโดนแล้วตั้งแต่น้ำท่วมไปบ่ได้เลย เขาลงขี่ลงไปบ่ได้เลยศาลเจ้าปู่ น้ำมันท่วม
จั่งไปท่ายกอยู่นำร่อง โอ๊ย บ่อึดบ่อยาก
เอาเอาเอาจั่งใดนี่ อุ๊ยจั่งใดนี่เต็มสะดุ้งเลยเดะนี่ มันก็เป็นดึงๆมันก็เป็นดึงๆดังๆมันก็เป็นดึงๆดังๆ
รู้ได้หยังอู้ พี่น้อง พี่น้อง ป๊าด
พี่น้องเบิ่งอันนี้ พี่น้องอุ๊ย
ดึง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 อุ้ย ปลากะแยง
จั่งใดนี่เอา
ปลากะแยงสอง
ปื๊ดสะออนแท้อุ๊ยเขาเจ้าเรียนนำเดะนี่จั่งใดนี่พี่น้อง
ฟ้าวตัก ฟ้าวตัก
จั่งใดนี่เอาเก็บเอาทีละตัว แตกมาแล้ว อุ๊ยพี่น้องเห็นมันบ่อนซั่นเดะเดี๋ยวนี้ เอาพี่น้อง อุ๊ยพี่น้องหมานหมาน คนยกบ่เป็นก็ได้ ผมยกบ่เป็นเดะเห็นหยัง คนยกบ่เป็นแฮ่งได้ นี่พี่น้องจั่งได้เบิ่งซี้ได้แหมป๊าดอุ๊ยปลากระแยงอิหยังนี่ พู้นน่ะ
ปากมือเด้อ
มีตัวเดียวเดะล่ะมีสองตัวเหรอ
สองตัว
ตัวเดียว อันนี้มันเป็นอิหยังปลาอิหยังนี่เขาเอิ้น ปลาอีก่ำ
ปลาอีก่ำ ปลานางงาม
พู้น สองกำสามกำก็บ่เบิด มันบ่อนมาพอดีไงมัน มันสิมาอีกบ่ล่ะจั่งซี้หมานพี่น้อง ยกบ่เป็นได้เป็นฝูง
อืมมาอีกแล้ว
เอาบ่ เอาบ่ เอาแล้วเนาะ
ลอง
เอาอีกจักหน่อยก็น่าได้บ่ล่ะ อุ๊ยบ่เข้าจักเม็ด
มี มีมี
โอ๊ยมันทันได้ปานใดอยู่พี่น้อง
พี่น้อง มีอยู่
ฟ้าวโพดทันได้ปานใดอยู่ อุ๊ยตัวหนึ่งอยู่นอกสะดุ้ง
<laughs>
อืม
สร้างมันซิดออกซะ
เพราะว่าสิเอามา ยายนางอยากได้ อุ๊ย
โอ้ย เห็นบ่
ขาดสิรอด ยายนางเลาอยากได้อีหลี ยายนางเลามักเอาเพชรปลาแดกเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิถามก่อนเอาบ่ คันเอาเพิ่นก็สิคั่วแดดเดียวให้ คันเราว่าบ่เอาจั่งซี้โอ๊ย จับยัดลงถังปลาแดกโลดยายนาย เลามักกินปลาแดก คุณแม่มักกินปลาแดก ปอดหยังนั่น เอาบ่
บ่บ่ บ่แม่น
บ่แม่นปลาบ่
ปอดปลาบ่เป็นแบบนั้น ปอดขี้ตม
ยกแบบบ่มีบ่อนมันก็น้ำจั่งใด ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่นั่น
อุ้ย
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 อุ้ย บัดนี้
อุ้ย
ป๊าด
ยกแบบ อั่น บ่มีบ่อนเดะนี่
ป๊าด บัดนี้
พี่น้อง <laughs> พี่น้องเห็นบ่นั่น พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
อืม
เป็นฝูงยกแบบซุ่มๆนะเนี่ย ยกแบบซุ่มเอานะ แต่ว่าบ่เห็นว่ามันบ่อนมันหยังไง มันมาเรื่อยเรื่อยพี่น้อง ปลามาเรื่อยเรื่อย อู้ จั่งแม่นหมาน ปลาคุยลามหลายหลาย อุ๊ยปลากาน้อยแต่ว่าแม่ไข่ว่ะ
อืม
แปลกอยู่เดะ อุ๊ย ปลาจอกก็ได้พี่น้อง อืม
อืม
แล้วก็นอกนั้นก็สิเป็นพวก อั่น คุยลามทั้งนั้นเลยพู้นน่ะ งาม อู้ ได้เป็นสิบจั่งซี้นะ แม่ยาย หมานเฮ็ดปลาแดกเจ้า ยาย
อืม กากันแล้ว
<laughs>
หมาก็ดาย
เสียงหมาน้อยหยอกกัน นอนหัวก็ตื่นกันยองแล้วล่ะ จั่งใดนี่
อืม
จั่งใดนี่
ลองยกโลด
ปอดขึ้นซั้นเดะ ทันมันบ่ล่ะ
อืม อืม พี่น้อง
ทันบ่
อุ้ย นั่นอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เอาปลาคือหลาย
อุ้ย อุ้ย พู้น พู้น แตกโคบๆสั่นออกโลด
เออ อยู่แต่ว่าอยู่ข้างนอกอะ
สั่นออก สั่นออกเออ
บ่เอาเลยติ
มันเสียเวลา
คือลามได้อยู่ ป๊าด
ป๊าด ปลาหยังนั่น
ตอง คิดว่านะ
ตาย ๆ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  มาเข้าแหน่นะ
ป๊าด อุ้ย อย่าเถาะ สะดุ้งขาดเบิดเดะ ปลานี่มาเข้านี่สะดุ้งขาดเบิด อยากได้ปลาอีแป้งแหม แบบมาแบบนิ่งนิ่งแหม เอาก็แบบว่าได้คือเก่าปลาอีแป้งน่ะ คือบ่เห็นบ่อนวะใกล้ๆเรานี่แหมพู้นบ่อนแต่อยู่ข้างนอก
อืม
พอสิได้รู้ว่ามันมาทางนี้สิได้ยกถูกแหมมีแต่ยกซุ่มซะส่วนหลายเดะนี่
เอายก
ยกซุ่มยกมั่วซะส่วนหลาย
เอานั่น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 
แม่นหยังล่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่นหยังนี่
พี่น้อง อุ๊ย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 
อ้าวอ้าวปลาบักนาบักนาใหญ่ปลาบักนาใหญ่พี่น้อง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 ปลาบักนาใหญ่ต้องจับโชว์ซะแล้วพี่น้องเบิ่งอันนี้ปลาบักนาใหญ่
อุ๊ยอุ๊ย
<laughs> นอกนั้นก็สิเป็นปลาสูดนี่ก็สิเป็นเลนไฟเลนไฟโอ้หมา อืมอิหยังตำสะดุ้งวะเที่ยแรกที่เห็นว่าตำสะดุ้งลองบ่
หืม
ลองบ่
แล้วแต่แล้ว
มันตำสะดุ้งยกเร็วโพดบ่นี่พี่น้องเย้ย
เห็นบ่ยกเร็วโพดก็ยังว่า
โอ้ยอยากจะเล่นไฟซื่ออยากจะเล่นไฟหน่อยตัวนึงพี่น้อง
แม่นหยังนี่เห่าไก่
อยากจะเล่นไฟกับขับคอหมาหน่อยเนาะเดี๋ยวอีหยังประมาณนี้
โอ้ย ปิ้นสะดุ้งก็บ่อันนั้น
มันคือจั่งมันบ่แกบซะเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ำแล้วค่ำเร็วคัก เอาแม
มาแล้วบ่บ่อนแล้วบ่
อืม มา
แม่นบ่ล่ะ
นั่น โอ้ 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 นั่นบ่นั่น
มันบ่ได้เข้าจ้อย
มันบ่แกบ
บ่
โอ้ สิถิ่มโลดน่ะ
สองตัวนั่นนะ
เออ สิถิ่มเลย หันปิ้นมาทางพี่แหม
จั่งซี้บ่
เออ
โอ้ ปิ้นปลายมันไป
หยอกกัน
หมาหยอกกันดีดีมันมันหิวข้าวติน้อพี่น้อง
มันก็ต้องหิวแหล้วเนาะ มีไผมาส่ง
หมาหิวข้าว
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นอุ๊ย
นั่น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 
อุ๊ย หลายโตอุ๊ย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 
นั่นอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
หลายโตเลย
ขาวจากผ้ามาตุ่มมาโฮมกันนะอืมโอเคดีมาแต่ว่าตัวหนึ่งอยู่เทิงๆผมลงมาหาคุยล่ามอย่างดีเป็นฝูงเลยว่ะ
อืม อืม โอ้ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยปลากระแยงอุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
ปลาอิหยัง
อิหยัง อิหยัง
ป๊าดแบบบ่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
อู้ย พี่น้อง
บ่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
พู้น บักหลายเลย
โอนโตน
พู้น
โอนโตนเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะเฮ้ยเอาปลากระแยงเด้อบัด
พู้นน่ะ ปลากะแยง
ปลากระแยงกับปลาอิหยังเบิ่งแหน่ปลากระแยงมันแบบว่าบ่ได้อิหยังเลยคือจั่งมันสิตายแล้วนี่แปลงนี่ปลากระแยงกระแยงเอาเข้าของก่อนสิเอาโอ้ยพี่น้องหมาน
อืม ปลาบักนาใหญ่
ปลาบักนาบ่ใหญ่ปานใดดอกนอกนั้นมีแต่เลน
พอดีพองามพอปิ้งอะพี่น้อง น้ำบกนี่แหล้วสิได้ปลาบักนาใหญ่
สิทันเขาเจ้าบ่
ปลาจอกใหญ่
ทันเขาเจ้าบ่
ถ้าเขาเจ้าเอาไปใส่ด่างกินเบิดก่อน <chuckles>
โอ๊ยสะดุ้งสิ อุ้ย
ไผ เอาแหม
มันแม่นอยู่บ่
เอาแหม
สะดุ้งตีมาคักเลยเด้อมึงหั่นน่ะมันแม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่
อู้ย
อู้
ป๊าด
ยสิรู้ ไผสิไปรู้ว่านี่
ว้าวพี่น้อง
สะดุ้งตีงแหมพี่น้องแหม
ปื๊ด
ป๊าดเบิ่งพี่น้องไผสิไปรู้เนาะว่ามันสิเป็นจั่งซี้
ป๊าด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  พู้นน่ะ
ป๊าดพี่น้องเล่นไฟเป็นฝูงเลยอะ
ปื๊ด พู้นพี่น้อง พู้น
ป๊าดไผสิไปรู้จักเนาะสะดุ้งตีงบักคักเลยว่าหั่นอู้ยพี่น้องคือมันแท้ป๊าดเล่นไฟเป็นฝูงอะอ๋ออ๋อคุยลามเท่านั้นล่ะนอกจากนี้ก็เล่นไฟโอ้โหเอานี่ยายหมานแท้วะยกได้เบิดมื้อเลยเนาะคันเป็นจั่งซี้
<laughs> มันก็ถูกแต่ยามมื้อแลง
แม่นอยู่ดอก
มันบ่ได้ถูกเบิดมื้อ
ห่าลางคนก็ยกค่ำค่ำนี่ก็ยกไปค่ำค่ำไปเรื่อยเรื่อยเดะจนกว่ามันสิเซาถืกเขาเจ้าจั่งสิหนีแต่ว่ามันต่ำเมื่อกี้มันคือจั่งบ่แม่นปลาแบบนี้นะมันน่าสิตัวใหญ่แหมครับอุ้ย
มันก็สิออกไปแล้วล่ะ
ยกบ่ทันมันบ่
อืม เอาแหม
มาแล้วบ่
มันบ่อนเมื่อกี้
มันสิทันมันบ่อุ้ยปลาหยังอันขาวๆนั่น
นั่นเด้ นั่นเด้ พี่น้องอู้ย
<laughs>
ปลาบักนาวอีกแล้ว
หมานคัก
ปลาบักนาวอีกแล้ว พู้น
อู้ยพี่น้องเบิ่ง
พู้นน่ะ
ปลาบักงาปลาคุยลามปล่อยแบบอย่าซูนบ่ได้ซูนมันเหรอย้านปลาแล่นหนีเว้ย <laughs> มีแต่ไซส์เดียวกันเลย
อืม
คุยลามตัวนี้ก็งามงาม
โอ้ย คุยลำใหญ่
อืมคุยลามงามค่ำไปใกล้พอปิดไปจั่งซี้อีกจักบาทบ่
อีกจักบาทหนึ่ง
มันค่ำแล้วซั้นเดะก็สิได้ลาพี่น้องเอาลาสวยๆงามๆก่อนนะ เข้าบ่น้อ
ยกลองเบิ่ง นั่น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 ปลาบอน
เป็นฝูง ก็มืดแล้วอุ้ยอีหลีวะ
อู้ อุ๊ยเอาขึ้นแม่เอาขึ้นแม่อู้ยเพิ่นนี่แหม
อีหลีวะ ก็ยกเต็มที่แล้ว
โอ้ยปลาใหญ่บ่ได้จักโตเลย
โดด โดดออกหมดพี่น้อง โดดออกหมดเลย เข้าเป็นฝูงแล้วเมื่อกี้เนาะ
เออเว้ยปลาใหญ่บ่ได้จักโตกูงึด
จบสวยงามมากเพราะว่ามันมืดแล้วพี่น้องเลยสปายแปง พี่น้องเลยสปายแปง เอาแม่เอาแม่มาติ
โอ้ยเห็นมันดื้อๆก็ฟ้าวยกขึ้นตั่วเนาะ ผมสิไปโจ้ไว้จั่งใด
เสียดายเนาะ เสียดายเนาะเอางั้นเนาะไปใส่เบิดระบู เอาละพี่น้องซะ ปิดเลยปิด
เอาลาเถอะแหม
ปิดเลย ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง คลิปนี้ผมยกผมก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผมเป็นคนยกเร็วเด้เมื่อกี้นี่ ก่อนปิดเมื่อกี้นี่โอ้ยโดดออกแซวๆเลยพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวผมจะยกให้เบิ่งท้ายๆเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทก่อนเนาะครับถ้าดูถ้าเบิ่งผมยกเทปท้ายพี่น้องหอดขึ้น ที่ได้บ่พี่น้องลุ้นไปกันครับ
พู้น
ยกแห้งมากไม่บ่เข้า
มีจักตัวบ่ล่ะ อุ๊ยมีอยู่
นี่
พี่น้อง
มันเข้าเรื่อยๆอุ้ยปลาอันนี้คือเข้าตลอดแท้เขาเล่นไฟนี่ไหมพี่น้อง โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับเอาเสียงที่อีพักกันกลับแล้วเด้อบัดนี้มันค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวทีมงานเมียนแล้ว บ๊ายบาย มามึงมายกบัดนี้